พี่น้องกินข้าวนำกัน
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
ฮ้อนบ่
มากินข้าวนำแพรจ้ามื้อนี้ตาหน่อย ลาบเนื้ออันที่เพชรซื้อมามื้อนั้นล่ะจ้ะ ขาหมูตะมื้อคืนนี้ก้อยไข่มดแดงจ้ะส้มไข่ปลานำเสนอ
เบิ่งหยังคือหัวเราะ
ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อจ้ะส้มไข่ปลา พี่น้องถามว่าไข่ปลาหยังไข่ปลาตะเพียนเด้อจ้ะไข่ปลาตะเพียน ทางรอบกับไข่ปลารวมอันนี้ไข่ปลาตะเพียนจ้ะ ส่วนมากที่เป็นไข่ปลาตะเพียน
อิหยังลูก อ๋อจี้
ไข่ปลาตะเพียนไข่ปลาขาวแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ
ตุ๊ด
ต๊ดอีหลาต๊ดซะบ่ต๊ดก็บ่เป็นหยังดอกบ่มีไผดมดอกลูก
นี่
ใส่ทามซะก่อนวันนี้นี่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง อันนี้เหลือจากเมื่อคืน
ห่วย
กินกิน เอ้ยเมือง เงา เงาลูก
โอ้ยลืมไปว่ามันบ่แม่นขาหมู เขาติดมือว่าเกี่ยวมาทามือ มาจ้าพี่น้องจ้า แพ้ฮ้อนหลาย แป้งก็บ่ทา ครีมก็บ่ทา
พอ
ฮ้อน เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว ก้อยไข่มดแดงอนุบาล
แซ่บ มันจะน่าแซ่บ ลาบจะหน่อยเฮ็ดเอง ไข่มดแดงสลับก้อยเอง มักอันไหนก็เฮ็ดอันนั้น ฮู้
ให้พี่กู้อย่างไร
จักสิแซ่บอันใดพี่น้องเอ้ย
มา ให้กว่า อันนี้เขาย้ำไหนเขาติดมือข่อยย้ำนั่น แล้วล้างดีโพด
ฮะ
แล้วล้างดีโพด
ข่อยก็บ่ติด
ข่อยเฮ็ด บ่ติดมือเด้ ตอนไหนแล้วล้าง มันสะอาดขึ้นนะพี่น้อง แซ่บ เป็นหยังกินข้าวคือมักมือลอย
เมืองไกล
ว่าแต่คิดฮอดผู้ใด
คือฮอดเหรอ ส้มไข่ปลา บ่ได้เก็บบักพริกมากินครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้ใส่ซ้อนกลาง เด้อพี่น้อง มีของพร้อมส่งนะ ใครอยากได้ปลาส้ม พรุ่งนี้ส่งจ้า พรุ่งนี้ส่งนะจ๊ะ
เสาร์อาทิตย์เราบ่ได้ส่งของเด้อพี่น้อง ถ้าออเดอร์หลายก็ส่งคือเก่าล่ะแต่ว่าอันนี้ แพหยุด
แหนให้มึงกันนะ
อยากเห็นนะ
ครับ
แซ่บอีหลี
เย็นกับข้าวเจ้า กรุบกรุบ ไม่มีมัน
มันเข้า
ไม่เหมือนขาหมูนะ
ขาหมูแพจิบ่กินเบิดเดะมื้อคืนแพกินเบิด แซ่บ
มันมีจะแนวแซ่บๆไหม ก็จะกินหยัง นี่จะแนวถือปากนะพี่น้อง
ไปตลาดมื้อเช้าตลาดวายเบิด
เลาะไปเมืองโรงเรียน แค่ว่า
อยากเห็น
อยากเห็นโรงเรียนมันอยู่ทางใด ก็เลยขี่เลาะมึง เบิ่งหน้าตาโรงเรียนน่ะนะ
ก็บ่เห็นดอกว่า ไปบ่ถูกหม้อง <laughs>
เฮาขี่เลยการไฟฟ้ามาแล้ว
บ่
โรงเรียนมันสิอยู่บ้านนั่นล่ะบ้านเมืองนั่นล่ะ เลี้ยวเข้าไปแล้วมันทางบ้านสะม่วง ทางบ้านหนองฝานะครับ
คือสิอยู่ในแท้
บัดนี้เฮาย้อนกลับมา
อา
เฮาย้อนเข้าเซนบ่ล่ะ
อือขอโทษ
มันก็เลย เปิด Google เจ้าเปิด Google นะนี่แหละนี่เนี่ยมันบ่แม่น
อืมมันต้องกลับมาจั่งซี้
อืม
เขาเจ้าลงปลาแต่เช้าเลยเดะพี่น้องเนาะพ่อเนาะ สระอิหยังอยู่หม้องหั้น
ผาท่านะ
หนองอิ บ่
อืม
ซื้อตั๋วบ่ หรือจั่งใด
ลางคนเขามีทีมงานของเขา
เหมาบ่
เขาสิเหมาเลย เหมาแล้วเขาก็ไปเก็บนำทีมงาน จั่งซี้แหม
อืม
เห็นบ่มีแต่เซียนแห แหเขาเจ้านี่หว่านออกพู้น เขาเจ้าหาปลาขายโดยเฉพาะ
ว่ามันเป็นร้อยพู้นแล้วพี่น้อง
อืม ม่วนเด้อ เขาเจ้าก็มาแต่เช้านั่นเนาะ
อืมบ่แม่นตี 4มาแล้วบ่ มาจองที่บ่ ขนาดเราไป6:30ยังเห็นล่ะ
มีปลาบ่น้องนั่น มันมีคนเฝ้านะ